สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การสร้าง lab Minecraft Command lab ที่ 2 นะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะเริ่มต่อ Command Block กันแล้วนะครับ วิดีโอนี้เราจะทำอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องระบบ Teleport นะครับคนคงรู้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีระบบเปิดปิดไฟทางไกลนะครับ ระยะไกลก็สามารถเปิดปิดไฟกันได้นะครับ แล้วก็จะมีหลักๆก็มีแล้วก็จะมี game rule ด้วย ใช้เป็น command block เยอะๆ แล้วก็มี game rule อยู่ ส่วนตอนต่อไปก็จะน่าสนใจกว่านี้อีกนะครับ คอยติดตามชมแล้วกัน อย่างแรกวันนี้เลยเราก็จะมาทำระบบ teleport กันก่อน เอ้ย teleport ไม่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 เอางี้ก่อนแล้วกัน เอานี้กัน ผมจะทะลุบล็อกทั้งหมด 4 ช่องปึ๊บ แล้วผมก็จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอุ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมจะใส่ command ทั้งหมด4 command block ทั้งหมด 4 อันนะครับ แล้วก็ game mode 0โอ้ เข้าใจแล้วนะครับ ว่ามันคืออะไร game mode 1ใครที่อยู่ใกล้ command block นี้ที่สุดก็จะโดนสั่งโดน command นี้ไป ลองดูนะครับปุ๊บ โอเค ผมเปลี่ยน game mode เรียบร้อยแล้ว Survival Creative Adventure แล้วก็ Spectator ได้เรียบร้อยแล้วสบายมากเลย Game Mode แต่ถ้า Spectator มันจะมีปัญหานิดนึงก็คือเราไม่สามารถกดปุ่มได้ ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนกลับโดยการพิมพ์โค้ดอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไป เรื่องต่อไปที่ผมจะทำก็คือ คุณอาจจะเห็นอะไรแปลกๆครับ นู่นเป็นหลอดไฟที่ผมต่อเติมขึ้นมา แสดงสถานะของ Spawn Room อะไรประมาณนี้ ทีนี้ต่อมาเราจะมาทำอะไรกัน เราทำระบบ teleport กันก่อนดีกว่า ระบบ teleport นี่ผมก็จะให้มีการเคลื่อนย้าย 3 จุดใหญ่ๆ ก็คือ Control Room แล้วก็ห้องผู้ชม แล้วก็ตรงนู้นเป็น Spawn Room มี 3 จุดใหญ่ๆ อย่างแรกเลยก็คือตรงนี้ทำระบบ teleport นะครับ to control room to control room อยู่ข้างซ้ายใช่ไหมงั้นผมขอปุ๊บ ตอนนี้ผมก็จับพิกัดเรียบร้อยแล้ว จดพิกัดแล้วว่าตรงนู้นพิกัดอะไร ตรงนี้พิกัดอะไร ตรงนั้นพิกัดอะไร งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย อันนี้ to control room แล้วผมก็จะพิมพ์ TP p โอเค มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึง งั้นผมขอข้ามไปนะครับ เย่ ตอนนี้ผมก็ใส่ Teleport System เรียบร้อยแล้ว ก็จะมี Command Block เพิ่มขึ้นมา 2 อันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมา 2 ปุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ ต้องปิด <laughs> ปุ่มผิดตำแหน่งอีก โอ้ไม่ แย่เลย ปึ๊บ แล้วก็ปุ่มนี้ย้ายมาตรงนี้ โอเค เรียบร้อย เรามาลอง test กันดีกว่าว่าได้เปล่า ไปที่ Spectator Room ปุ๊บ เรียบร้อย เยี่ยมมาก ไป Control Room สิ ปุ๊บ อ้าว สุดยอด ไป Spawn Room สิ ปุ๊บ อ้าว ได้ด้วย เรียบร้อย แต่ปัญหาตอนนี้ผมมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตรง Spawn Room เนี่ย ผมไม่รู้จะ teleport ยังไงดีอะไม่รู้จะวางปุ่ม teleport ไว้ตรงไหนดี ถ้ามีผู้ชมมีความคิดอะไรดีๆ ก็ส่งคอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะครับ แล้วลองมา test ดูอีกอันนึงปุ๊บ ตรงนี้ spawn room ใช้ได้เปล่าปุ๊บ โอเค ได้เรียบร้อย งั้นก็โอเค จบกับเรื่อง Teleport System นะครับ โอเค ปุ๊บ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  โอเค ต่อไปเรื่องที่เราจะทำต่อก็คือ game rule ครับ game rule นี่เรื่องค่อนข้างใหญ่นิดนึง เพราะเรื่องมันเยอะครับ game rule ก่อนอื่นผมก็จะทุบนี่ทิ้งเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวผมก็จะปิดกลับทีหลังเวลาเราเสร็จแล้ว ผมเคยมีความคิดว่าถ้าเกิดทีเนี้ย ถ้าเกิดเรามี lever แปะบนบล็อกปุ๊บ แล้วเราก็เอา redstone ต่อไปข้างหลังปุ๊บ แล้วก็มี command block อยู่ข้างหลังปุ๊บ โอเค พอเราทันทีเราเปิดปุ๊บ ก็จะ command block นี่ก็จะทำงานใช่ไหม แต่ทันทีที่เราปิด command block มันจะไม่มี command block อีกอันหนึ่งที่มาทำงานให้ ดังนั้นผมก็ถ้าเกิดเราอยากให้เปิดก็ไปทำงาน command block อันหนึ่ง ปิดก็ไปทำงาน command block อีกอันหนึ่ง ผมก็มีวิธีการทำอย่างนี้ เวลาเปิดปุ๊บก็จะไปทำงานตรงนู้น พอปิดปุ๊บ command block นี้ก็จะทำงานแทน แต่มันวงจรมันใหญ่ไปไหม ใช่เลย มันไม่พอดีกับไอ้นี่แน่ๆ พื้นที่เล็กแค่นี้ ผมก็ไปเจอวงจรหนึ่งใน YouTube นะครับ เขาทำดีไซน์อย่างเงี้ย ตรงนี้เป็น command say command A อันนี้ say command B มันเป็นวงจรที่ดีมากเลยที่ผมเปิดปุ๊บ มันก็จะไอ้นี่ทำงาน พอปิดปุ๊บ ไอ้นี่ทำงาน โอ้โห ผมชอบมากเลยดีไซน์นี้ ผมก็จะเอามาใช้ในการทำปุ่มตรงนี้ และก็ปุ่มตรงนี้ ในวิดีโอหน้าด้วย ทีนี้เรามาเริ่มเลย ผมจะทำยังไง นี่ผมก็จะเอา command block วางนะ แล้วก็ game rule แล้วก็ Game rule อะไรนะ Game rule ผมจะใส่ game rule ทั้งหมด 12 อันนะครับ ทั้งหมดมันไม่ได้มี 12 หรอก มันจะมีประมาณ 14 15 game rule แต่ว่าผมใส่แค่นี้แหละ เพราะว่าอันอื่นไม่จำเป็น ผมก็ใส่แค่นี้ Game rule command block output อันนี้ true แล้วกัน ก็คือตรงนี้ผมก็จะต่อ redstone ตรงนี้ใช่ไหม แล้ว lever ตรงนี้แปะตรงนี้ ทันทีที่ผมกดลง เก็บcommand block output จะ true ทันที แต่ถ้าผมปิดขึ้น ไอ command block นี้ก็จะทำงาน ตำแหน่งนี้จะทำงาน โอเค พออย่างนี้ปุ๊บ ผมได้อย่างนี้ปุ๊บ ผมก็ทำการ copy command block นี้ วิธีการ copy ครับ ถ้าใน Minecraft 1.8 จะง่ายๆเลย กดปุ่ม Control ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มเมาส์ปุ่มกลางปุ๊บ มันก็จะ copy มาแล้วก็ command block วงเล็บบวก nbt ทันทีที่ผมวางปุ๊บ แล้วคลิกขวาก็จะเห็นทันทีเลยว่ามี game rule command block output true เหมือนกับอันนี้เลย เพราะเรา copy บล็อกทั้งบล็อกมาเลย แล้วผมก็ง่ายเลย false ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้น ทันทีที่เปิดปุ๊บ อันนี้จะทำงาน command block output จะ true ทันทีที่ผมเปิดไอ้ปิดปุ๊บ อันนี้คือปิด อันนี้ก็ทำงานก็คือ command block output false ง่ายมากเลยครับ เรียบร้อย ทีนี้ผมก็จะทำต่อไปทั้งหมด 10 11 อัน นี่คืออันที่ 1 แล้วก็เหลืออีก 11 อัน แล้วเดี๋ยวผมจะ fast forward แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ part ของ game rule ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ต่อเติมอะไรอีกอย่างหนึ่งข้างบนนี้ ให้เราสามารถเดินขึ้นไปแล้วก็ไปเซต แล้วเราจะเซตเปิดปิดไฟตรงนี้แหละ ส่วนไอ้ตรงนี้สวิตช์อะไรวะ ก็ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา redstone ธรรมดา ปุ๊บ แค่นี้เอง แค่ไอ้นี่กับไอ้นี่ สบายมาก ต่อมาสวิตช์การเปิดปิดไฟ สวิตช์เปิดปิดไฟเราจะมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 4 สวิตช์ สวิตช์แรกก็คือไอ้ตรงนู้นเลย spawn room สวิตช์ที่ 2 ก็คือทางเดินนี้ สวิตช์ที่ 3 ก็คือ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เปิดสวิตช์นี้กันปุ๊บ ไฟ 16 ดวงนี้ก็จะเป็นสวิตช์หนึ่ง แล้วก็ไฟอีกทั้งหมด 20 ดวงอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็จะเป็นอีกสวิตช์หนึ่ง สรุปว่าเราก็จะมีทั้งหมด 4 สวิตช์นะครับ เรามาเริ่มดูกันก่อนว่าเราทำสวิตช์ไฟยังไง การเปิดปิดสวิตช์ไฟนี่เราก็ต้องใช้ command block ทั้งหมด 4 อันนะครับ อันแรก ใช้กับการเปิดสวิตช์2อัน แล้วก็ใช้กับการปิดสวิตช์อีก 1 อัน เราจะมาดูวิธีกันดีกว่า ปึ๊บ เราจะใช้ command block ทั้งหมด 4 อันใช่ไหมแบบนี้ แล้วให้ 2 อันนี้เป็นสวิตช์เปิด แล้วอันนู้นเป็นสวิตช์ปิด เรามาดูสวิตช์เปิดกันก่อน สวิตช์เปิดก็คือการทำให้บล็อกเนี้ยเป็น redstone block เสร็จแล้วเราก็จะ พอเซตอันนี้เป็น redstone block ปุ๊บ มันก็จะทำให้ไฟตรงนี้เปิดขึ้นมา เรามาลองดูกัน ผมจดพิกัดเป็น 18 62 ลบ 116 โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ้ข้างบน เดี๋ยวข้างบน จดพิกัดข้างบนก็ได้ไอ้นี่เป็น 19 69 ลบ 115 69 เพราะผมจะทำตำแหน่งตรงนี้นะโอเค จดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ อันนี้ผมขอปิดไปเลย ปิดสวิตช์ set block ตำแหน่งที่ 1862 ลบ 116 redstone block แล้วก็อีกอันนึง set block เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแค่อันเดียว สวิตช์อันเดียวนะ แล้วก็อันต่อไปก็คงจะน่าเบื่อ พอผมเปิดปุ๊บ ทันทีที่กดเปิดสวิตช์ปุ๊บ redstone block ก็จะไปแทนที่ตรงนู้น แล้วก็ อันนู้นด้วยด้านบน เอาด้านบนเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ทำงาน ทำไมไม่ทำงานเอ่ยอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ ต้องผ่านนี่มา แบบนี้ ตอนนี้ command block ก็จะทำงานแบบนี้ เสร็จปุ๊บ อีก 2 อันที่เหลือ command block 3ที่เหลือก็คล้ายๆกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนโค้ด เปลี่ยนโค้ด แทนที่จะเป็น redstone block ก็ให้แปลงเป็นอย่างอื่น แทนเช่น dirt แล้วก็ด้านบน ด้านบนก็ copy เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ด้านบนก็ copy ออกมา แล้วก็ เปลี่ยนเป็น air ทันทีที่ผมกดปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟก็จะดับทันที เยี่ยมมาก โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วผมก็จะทำการ ย้ายไอ้วงจรนี้ใส่เข้าไปใน lab 1 2 3 4 สิ่งที่ต้องการก็มีเท่านี้ แล้วก็อันนี้ก็ถูกทิ้งไปเลย อ้าว เฮ้ย ไฟดับ แล้วผมก็จะย้ายเข้าไปในนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโซนของ command block ที่มันจะไม่มีการ เดินเข้ามาบ่อยๆ ก็คือตรงเนี้ยผมจะปิดเป็นแก้วหมดเลย ไม่ให้เดินเข้ามาได้ง่ายๆ เสร็จปุ๊บผมก็ต้องการ clay แล้วก็ นี้เป็นสวิตช์ อันนี้สวิตช์เปิด สวิตช์เปิดก็ต้องไว้อย่างนี้ แล้วก็สวิตช์ปิด ก็ให้ไว้แบบ นี้ ไม่ได้ดิ ไม่ได้ ไม่ได้ สวิตช์ปิดต้องวางไว้อย่างนี้ แน่ๆเลย โอเค ลองดูซิ ถ้าเอา lever ใส่ ตอนนี้กำลังปิดอยู่ เอา lever แปะเข้าไป ปึ๊บ โอเค ไฟเปิดเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ เราจะจดพิกัดตำแหน่งนี้ แล้วก็ จดเข้าไป 29 65 -110 เสร็จแล้วขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอา command block มาใส่ อันนี้ก็เปิดสวิตช์นะครับ set block set block อะไรเนี่ย 29 65 -110 redstone block เฮ้ยเอ้ยต้อง stain harden clay 5 แล้วก็อันนี้คือเปิดต่อไปปิดก็เปลี่ยนไอ้นี่เป็น redstone เฮ้ยเดี๋ยวใช่ป่ะ เอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ผิดผิดผิด อันนี้ผิด อุ้ย โอเคพออย่างนี้ปุ๊บเอา iron block ใส่ปุ๊บ redstone ปุ๊บ ตอนนี้สังเกตเห็นว่าตอนนี้ ไฟปิดอยู่ เราจะเปิดไฟกันแล้วปุ๊บ ทันทีผมเปิดกดเปิดปุ๊บไอ้ command block นี้จะทำงานทำให้ set block ตรงนู้นเป็น redstone block พอตรงนี้เป็น redstone block ปุ๊บมันก็จะให้พลังงานกับไอ้สองให้กับพลังงานกับไอ้สอง command block อันนี้ แล้วสอง command block อันนี้ก็จะ set block ข้างนอกให้เป็น redstone block อีกที โอ้โห command ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง ทำไมผมต้องเอา command ไว้ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้พื้นที่มันน้อย พื้นที่แคบ มันไม่ค่อย เหมาะ ทีนี้ก็เหลืออีก3สวิตช์ผมก็จะ ข้ามนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึง แล้วเจอกันครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับสวิตช์หลอดไฟทั้งหมด 5 สวิตช์นะครับ ผมลืมไปอันหนึ่ง ไอ้นี่spectator room นั่นน่ะ ผมลืมไปอันหนึ่ง พอดีเลย สรุปก็คือมี 5 สวิตช์นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ walkway walkway ก็คือสวิตช์ไอ้เนี่ยทางเดินเนี่ย เดี๋ยวก็เปิดให้ดู ปุ๊บ เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มีปัญหานิดนึง ผมต้องแก้ โอเค แล้วต่อไปสวิตช์ต่อไป โอ้โห ดูดิ โรแมนติก ต่อไปก็คือ Field Inner Lamp เป็นหลอดไฟด้านในของ field ต่อมาก็คือ Field Outer Lamp Field Outer Lamp ก็หลอดไฟรอบนอกเนี่ย แล้วก็ต่อไปก็คือ Spawn Room Lamp ก็คือไฟตรงนู้น เปิดเรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายก็คือ Spectator Room Lamp อันนี้ไม่รู้ใช้ได้ป่ะโอเคใช้ได้ด้วย Spectator Room นี่ก็จะมี อย่างเงี้ย Redstone Torch มาวางปุ๊บ Redstone เงี้ยแล้วก็มีหลอดไฟอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว ลักษณะเวลาเรามองข้างในก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเค ก็จบไปกับ command ครึ่งหนึ่งนะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งตอนต่อไปนี่โอ้โหสนุกแน่นอนครับ ผมก็จะมายุ่งกับไอ้ ปุ่มฝั่งนี้ ผมจะมาทำปุ่มฝั่งนี้นี่เอง ต่อไปจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมได้ตอนต่อไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ